เดี๋ยว
ทาง
ได้แล้วก็ไปต่อ
ทางไปเสียทางออกอยู่พี่ ทางออก
ไปกลับบ้าน
เดี๋ยวก็เตะเอาได้นี่
ไปบ่ได้แล้วยี่คำเบรกแล้วพี่น้อง
พี่อย่าเดินไกลเลย ยอมไหมคะ
หลังจากที่หลีดเกมเบิดหมักลายเนาะ แต่สิพามารอหาแนวกินกันเนาะพี่น้องคอแห้งแล้ว ไปด้วยกันพี่น้อง ตามมาเลยจ้า หาแนวอัน หาเอา ปั่นมะพร้าวเนาะโคโคนัทปั่น ใส่นี่แหละพี่น้องโคโคนัทปั่น
มีแบบ
พี่อย่าเดินไกลเลย ยอมไหมคะ รับได้นะ
นี่หนึ่งแถมหนึ่ง
น้ำมะพร้าวสดหวานหอมเจ้าเก่า
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ หนึ่งกล่องไหมคะ
ของเท่าไหร่คะ
60 บาทจ้า
เอากล่องหนึ่งค่ะ
เลยนี่เลยจ้าอย่างนี้เลย น่ากินไหมคะได้ไหมนี่เลย
น่ากินมากเลยค่ะ
อร่อยด้วยนะคะ
เรารีบมาแถวนี้เนี่ย กินสตรอเบอรี่เตะดังแห้งเลย
เขาหลายนะ
ฉันจะกินอันนี้
อย่างน้อยก็แบบไม่มีคนสูบบุหรี่อัดหน้ากูอะ
<laughs>
แม่ซื้อบ่เอากล่อง120บ่แม่
เออ ของเดียวพอเนาะ
เอาเดียวอ่ะ
ใหญ่ก็มีพี่170 บาท
ไอ้ ยายคำเอากล่องหนึ่ง120
ได้จ้าเต็มกล่องไม่ลองโฟมนะคะ
เอาอันหนึ่ง
ไม่ลองโฟมไม่ลองไปตองจ้า ได้เลยได้เลย
กล่องละ20 บาทครับ
งานนี้ก็มาตั้งแต่เป็นเย็นจนเด็กนะพี่น้อง
งานรถกับเบิดฟ้า
ไปเดี๋ยวไปหาอันมะพร้าวปั่นกินกันเนาะพี่น้องหอมๆเดี๋ยวมันเตะดังพี่น้องเลยมาแถวนี้ก็แบบว่า เห็นแบบสตรอเบอรี่หลายแห่งเลยพี่น้อง ไปทางไหนกับสตรอเบอรี่กับทุเรียนเนาะเตะดัง โอ้โหเขาจะเปิดได้จมูกเนาะพี่น้องเริ่มทำนิดนึงเขาจะเปิดแล้ว พ่อแห้งแล้วก็ไม่รอหาน้ำเนาะพี่น้อง
This way, maybe we'll let me know, guys. One in the chat if we should keep the
ตอนนี้ก็เจอแล้วพี่น้องน้ำเปล่าปั่นเอ้ยบ่แม่นห่านปั่นมะพร้าวเว้ยห่านมะพร้าวปั่น ร้านนี้ก็มีปั่นมะพร้าวปั่น แตงโมแล้วก็ปั่นส้ม ปั่นปีโป้ก็มีเนี่ย ปั่นผลไม้รวมก็มีให้ทำเอาเนี่ย ไม่เอาหรอกค่ะ เดี๋ยวโอเค ผัดกะเพราแก้วหนึ่ง ร้านข้างๆก็มีขนมขนมอิหยังก่อนขนมข้างเป็นข้างคน
จักซื้อหยังเลยลืมละ
ขนมอิหยังอันนี้ข้าวปาดแม่นบ่แม่นบ่ โอ้ยพี่น้องพี่น้องนี่หอยข้าวเมา นี่ข้าวเมา น่ารักบอก
อืม
นี่ค่ะ แก้วเท่าไหร่ อ๋อแสดงว่าเหลือเยอะ เหลือใช้หมดไหม เดี๋ยวจะใช้ให้หมดเลยค่ะ เหลือ 20 เอ้ย ไม่ใช่ เหลือ 50 บาท อันนี้ค่ารถกลับบ้าน แม่บอก
ไกลเลยพี่ต้องออกไปแล้วเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างไป เพราะว่าค่อนข้างไกลมาก
เห็นไหมเรามาไกล
ไกลจริง ไม่ใช่ไปเดินย้อนไกลมากเลย ต้องเรียกมอเตอร์ไซค์ไปอย่างเดียว
อืมอืมอืม
เดี๋ยว
ทาง
ได้แล้วก็ไปต่อ
ทางไปเสียทางออกอยู่พี่ ทางออก
ไปกลับบ้าน
เดี๋ยวก็เตะเอาได้นี่
ไปบ่ได้แล้วยี่คำเบรกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้กลับแล้วเนาะเพราะว่ามันเดิกแล้วนะพี่น้อง
เดี๋ยวบ่มีรถได้
สิบ่มีรถกลับ
พายางได้สิบ่
ไปรออีกจักหน่อยหนึ่ง
ยางออกเลยเลยเหรอออกเลย
ถ้าใส่ก็รอออกเลย
เออเราออกเลย
อยากบอกว่า <laughs> อยากบอกว่ามื้อนี้ม่วนแห้งพี่น้อง
ทั้งมวนทั้งเมื่อยกระเป๋าแห้งกลับบ้าน
เหลือเงิน50 บาทค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกะ
ยายคำสิพายาง ยายคำสิพาโอเอยางจังหน่อยหนึง
ม่วนม่วนเพราะว่าโอ้ยกับบ่ได้หยุดกะเป็นเดือนเนาะพี่น้องโอ้แบบว่าโอ้แบบอยู่แต่ในบ้านเลยบ่จนบ่มีคลิปที่จะให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะบ่ฮู้ว่าสิเอาอีหยังให้พี่น้องเบิ่งเลยแหละมื้อนี้ก็บ่ว่าสิแบบว่า ปล่อยเอียนลงตก <laughs>
ຄັນໄດ້ໄປແລ້ວກໍເບກບໍ່ຢູ່ເນາະ.
ໄດ້ອອກມາຊົມບັນຍາກາດຢູ່ນອກຂົວ <laughs> ກະມ່ວນຫຼາຍເຕີບເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າເປັນງານປະຈຳປີເນາະ ງານກະເສດແຟເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະມັນກະຈະມີພວກຂາຍຂອງແບບເປັນບູດຂາຍຂອງເນາະ ຮ້ານຂາຍເຂົ້າໜົມ ຮ້ານຂາຍຂອງກິນ ມີຮ້ານໝູກະທະນຳ ແລ້ວກະມີຮ້ານຂະໜົມຫວານ ຫຼາຍຢ່າງ ຫຼາຍຢ່າງເລີຍພີ່ນ້ອງ ແບບ ຄືແບບວ່າໄປ
ສະຫຼຸບແລ້ວ
ກໍ ອຸ້ຍ ຢາກ
ທຸກຢ່າງ
ຈະຍຸບອອກຂ້າງນັ້ນເລີຍເນາະ ຍຸບຮ້ານເຂົາເຈົ້າໄປນຳເນາະ ເກືອບຄົບ ຫາເຂົ້າປຸ້ນເຂົາເຈົ້ານຳພີ່ນ້ອງ. ຂອງຢູ່ຂອງກິນກະ ໂອ້ຍ ຄືແບບວ່ານີ້ເລີຍ <laughs> ຢ່າບອກເລີຍວ່າມັນເປັນທີ່ສຸດຂອງສາຍກິນ <laughs> ສາຍຂະໜົມຫວານພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຂອງຫວານໆ ມັນໆ ຢ່າງເຊັ່ນອັນນີ້ ປັ່ນມະພ້າວ ຫອມຊື່ນໃຈເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄໍແຫ້ງມາກ ແຕ່ເຫິງເນາະ. <laughs> ຕອນນີ້ອາກາດກະລົມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວໂອເອກະຊິຂໍຕົວກັບບ້ານກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະມ່ວນແຮງ ມີທັງຄອນເສີດຂອງນັກສຶກສານຳເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບໂອເຄ ຊິກະແລັດ ໃນງານກະມ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກະມີຫຼາຍໆຢ່າງທີ່ຄ້າຍຄືກັບຢູ່ທາງຝັ່ງລາວເລີຍ ຢູ່ບ້ານໂອເອເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືແບບງານບຸນບ້ານທາດບໍ ບຸນບ້ານໂພນບໍ ຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ທີ່ເຄີຍໄປເນາະ ແລ້ວກະຊິມີບຸນງານວັດພູ ວັດສີໂຄດຕະບອງ ປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທາງຄຳມ່ວນ ທາງຈຳປາສັກກະມີເນາະ ແບບປະມານນີ້ຫັ້ນພີ່ນ້ອງ ບຸນປະຈຳປີຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ກະງານກະເສດແຟກະເປັນງານປະຈຳປີເນາະ ປີໜຶ່ງຈັດຂຶ້ນເທື່ອດຽວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ສິ່ງທີ່ເຫັນກະຄືລົດໄຕ່ລາງຫັ້ນເດ້ <laughs> ລົດໄຕ່ລາງບໍ ລົດຊິງບໍ ແລ້ວກະມີຫຍັງໝາກຕະຫຼວດເດ້ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຄາວແຕ່ກີ້ໂອເອຫຼິ້ນຈົນແບບແຂນຖະເຫຼີກໄປເລີຍ. <laughs> ມີຊິງຊ້າສະຫວັນ ຊິງຊ້າສະຫວັນນີ້ກະເຄີຍເຫັນເນາະ ເຄີຍເຫັນແຕ່ໃນໂທລະທັດບໍ ມື້ນີ້ໄດ້ມາສຳຜັດຕົວຈິງ ແຕ່ວ່າເປັນຊິງຊ້າສະຫວັນອັນນ້ອຍໆເນາະ ກະມ່ວນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້າອັນຂຶ້ນອັນໃຫຍ່ແຮງຊິຄັກກວ່ານີ້ເນາະ. ກະຖືວ່າມ່ວນເນາະ ມື້ນີ້ພາບລວມກະມ່ວນແຮງ ແບບຕື່ນເຕັ້ນແຮງ ແລ້ວກະ ໂອ້ຍ ລົມກະເຢັນໆເນາະ ອາກາດດີເນາະມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວກະໂອເອກັບເຈ້ຄຳກະຊິຂໍຕົວກັບບ້ານກ່ອນເນາະ ຈັ່ງໃດກະຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກໆຄົນເນາະ ທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈໂອເອນະຈ້າ. ມາພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້ານະພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ.